อ p 2สอบสวสดจุลชัยยะปะระักกอนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตัตยธรรมิกาเตชปะปสิทธิปาสีเทวานารนาลายะประระเมสุราอิสิทธิพรมมาจะอินทาจะัตจะจะตุโลกาคัมพีรักขากาสมุทาภูตุงคันคาจัสพัม,มะชัยยะปะสิทธิพระวันตุเต ชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุทธิอุทธตีนาธินาทีชัยยะชัยยะคักคนละตนละนิสัยนิไลใสเสนะเมรุราชภาราชีชัยยะชัยยะคัมพีละโสมพีนาเคทะนาคีปีศาจจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตลาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุทาทานมุขชาชัยยะชัยยะวะลุณะมุขสาตา ชัยยะชัยยะจำปาทิงาคกุละคันโทชัยยะชัยยะคัดชักคนลตุลงสุกะละูุชงศีหะพยาคาทีปาชัยยะชัยยะวะลุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณณสุทธินารตีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธนีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธนีสานติสัทธาชัยยะชัยยะมังกราชรัชยาพระวันเค ชัยยะชัยยะวะลุนยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุระภูชะเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนักพัมเมทขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทเทวิงสัพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธาสาวัง ชยัชยยะชัยยะมเหสุโรมหโลหะลินเทวาชายัชายยะชัยยะพัมมาสุลโคชยัชยยะชัยยะนาโควิรุหะโกวิรุปรโคจันทิมาลวิอินโทจเะเวนาเตยโยจาก,กุเวโรจวะรุโนปิจะอธิวายโยจากปะชุนโหโกุมาโลทัตตะัทะโกอัตตะลาษม์มหเทวาสิทธิตาปสาอาทายโยอิสิโนสาวกกาสัพพาชายัยยะลามโมพระวันตุเต ชยธรรมูจะสังโคจะทัสปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตโหตุเตชยะมังคลังชโยปิพุทธะสิริมัโตอายังมารสะจักปาปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปะลิปะโมธิตาชยะตถาพัมมะคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธศสิริมัตโตอายังมารสะจักปาปิมัตโตปัตลาชัยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทะนามมเหสิโนชัยโยปิพุททศสิริมัตโตอายังมารสะจักปาปิมัตโตปัตลาชัยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคนามมเหสิโนชัยโยปิพุททศสิริมัตโตอายังมารสาจับปาปิมัตโตปัลลาชัยโย อุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาสุปันนขนามาเหสิโนชัยโยปิพุทธสสีมาโตอายังมารกสะจับปาปิมาโตปะลาชโยอุคโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถานาคคณามาเหสิโนชัยโยปิพุทธสสีมาโตอายังมารสะจับปาปิมาโตปะลาชโยสุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาสัพพมัคคณา มเหสินโนชยันโตโพธิยามูลเลสกยานังนันทิวัตถโนเอวังตวังวิชัยโยโหหิตชยสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสิเสษไปทพิโปกเลอภิเษเกสัมอภุทธานังอคตปโตปโมทิติปโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุมาุุโตจตุวิังพัมมะจาริสุปทัทขีนางกายกรรมมังวาจกรรมมังปทขีนาง ปทักขินังมโนกรรมมังปนิชตีเตปทักขินาปทักขินานิกัตะวานารพันตัดเถปทักขีนเนเตอัฐตถาอัฐสัทถาสัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาส,าสาเนอโลคาสุขิตาโหตสหสัพเพหิยาติพิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิขตาทีคายุกาสัทถาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา ลักขันตูสัพพสตานังลักขันตูชินะสาสานังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมัโนรัฐายุตากาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวะละวลาหกาโลคาจุปัฏทวาเตสังนิวาเรนตุจากสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสัม,มยยังพัควาสาวัตถยังวิหรติเชตาวะเนอนากบ,บินทิกัสาอาลามเเมตตละลโขพัควาพิคูอามันเตศิพิกขโวติพัดทันเตติเตพิกูลพัควะโตปัญจะโสสุพัควา,า,า,าเอตัทาโวจัอุปาทาวาพิขวเวตาทาคตานังอนุปาทาวาตถาทาตานังทิตาทตาวาสาธาตุกํม ธรรมะทิตต,ตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตโตอภิสังพุชนติอภิสเมติอภิสังพุชิตวาอภิสเมตตาวาอจาิคติเทเสติปัญญเปติปัฏถ,ถเปติวิวรติวิภะชติอุตตานิกาโลติสัพเพสังขาราอนิจจติอุป,ปาทาวาภิขเวตาธาคตานังอ,อนุป,ปาทาวาตาธาคตานัง ทิตตวสาสตุธรรมะทิตตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตันตถาขโตอภิสัมพุทธชนติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมตวาอาคคคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวัติวิภชาติปุตตานีกโลติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุป,ปาทาวาภิเขาวเวตทาคตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิต,ตาธรรมะนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุทธชนติอภิสัมเติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทถเปติวิวรติวิพัช,ชติอุตานีกโลติ สัพเพธรรมาอนัตตาติอิทะมะโวจัพภควาอตตะมะนาเตพิพกขุภควะโตภาสิตังอภินันทุนติบทสวดพัทเชกรตคาถาอติตังนานะวาคเมยนะปติกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไร และไม่พึงเพ้ววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตามปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตาตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปันจุปันนันจะโยธรรมังตถาตถาพิปัสติอาสังหีรังอาสังขปังตังวิทามะนุภะรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนเงนคอนแคนเขาควรพอกคูณอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวากินจัมาตับปังโกชัญยาม,มาะนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมะเหสิมหาเสเนนะมัจุนาเพราะการผ่าเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอหุรันตัมาตันทิตัง ตังเวพัฏเทกัตโตติสันโตอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสองเวขับปัจจเวคณนะสัพเพสังขาราอานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรนะปรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาาสังขารคือร่างกายจิตใจแลรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเขอว้อตนของเรา อุกวังช ah so ีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนท ah ุกวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวัดสังมายามาริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวช อายางกายโยอาจิีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตะวิญญาโนขันปัสตากวิญญาณฉุโธเป็นอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสาติจันนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงคะลังอีว่าประดุดจังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัดถังหาประโยชน์มิได้อน,นิจจาว่าตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปชิตตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตซังบุปปัสมโมสุขโขค,ความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามรตติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาลินสุจามาริสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตาย ตเทวะหังมาลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกรรมมังสัพเพหิพาเตหิกตังปุญญโนอะุุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงถาเนอธิขาตาทีคายุกาสัทธาหุนตุ สุขิตาหนตุทุกขาปมุจจรตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจรตุสัพเพยาอญาติการสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจรตุสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพอาจาริยุปัชชายสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจนตุ สัพ да. เพนักขตาสุขิตาห้นตูทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโห้นตูทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามิตานังสามิตสามัตตินังสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธทสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา ปฏิาาทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคเลโพธิคเลตาหิงตาหิงตาธรรมะทานเนนะวันตุปูชิตาโสถิงกาโลนเตถาวิหารมันเลเถราจอมะชานวากาจพิขาวโวสารามิกาธนปฏิอุปาสากาคามาจาเทสานิขามาจาอิสลาสปานาปูตาสุกิตาพวันตุเต ชาลาผู้ชายเยปีจะอัถาสัมภวาสังเสทะชาตาอัถฐวปปาติกานิยานิการธรรมะวังปฏิจเตสัพเพปิทุขาากขัสสะกะระตูสังขยังท้าตูจีรังสตังธรรมโมธรรมะทาราจัปุขาลา,า,ลาสังโคโหตูสนาโควะอัถาญาจหิตายาจาอัมเหระขัสตุสัทธรรมโม,มสัพเพปิธรรมะจะอริโนวุติงสามปาปุเนยามะอมเม อริยปะเวทิเตปะสันนาหโหนตูสัพเพปีปาณิโนพุทธศาสะเนสัมมาทารังประเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุอุทิงภาวายะสตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจาระชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพะทา เอวตตาอุโยชนะขาถาทุกข,าาขปัตตาจะนิมพยาโสกับปัตตาทุกขปัตตาจะนิมจันิมทุกขาพยาปัตตาจะนิมพยาโสกับปัตตาจะนิมโสกาโพสตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตตตาจะอมเหหิสัพพตาปุญญสัมปะทงังสัพเพเทวานโนทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังท่ทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพาทา ภาวนาภิราตาโหนตูขัจฉันตูเทวาตาขาตา uh สุมังคลังคาถาโหตูสัพพังสุมังคลังหลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะทุธานุภาเวนะโสถิโหตุนิลันตลังโหตูส um ัพพังสุมังคลังหลักข um um ันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติโนตุนิลันตะลัง โอตูสัพพังสุมังฆลังรักขันตูสัพพะเท ination, วตาสัพพะส lithium, ังคานุภาเวนะโสถีโหนตูนิลันตะลังสัพเพพุทธาพระปัตาปจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพาโสสัพเพพุทธาพระปัตาปจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพาโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพาโส สัพเพยพุทธาพระปปตาปัจเจกนันจายังพระลังอาหันตานันจเตชินะรักขังพันธามิสสะพัสโซสัพเพยพุทธาพระปปตาปัจเจกนันจายังพระลังอาหันตานันจเตชินะรักขังพันธามิสสะพัสโซสัพเพพุทธาพระปปตาปัจเจกนันจายังพระลังอาหันตานันจเตชินะรักขังพันธามิสสะพัสโซสัพเพพุทธาพระปปตาปัจเจกนันจายังพระลังอาหันตานันจเตชินะรักขังพันธามิสสะพัสโซ สัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเกกนนจากา,ตตานันจายังพระลังอ่านตานันจเตชนะรักขมพันธามิสภา,าโสสัพเพพุทธาพระับปัตตาปัจเกกนนจากา,ตตานันจายังพระลังอ่านตานันจเตเชนะรักขมพันธามิสภา,าโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าอุทิศวายเป็นพระชุกกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชนชนนีนา พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออนิสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะศิริมงคลแก่ข้าพระเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยทางใจงทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าขอให้ข้าพระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โอดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบอมเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวนุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสีมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน